ศิลปินท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณ ธิชาสกายปาร์คนะครับท่านนี้เกิดวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับตรงนี้ก็ มี เรื่องของศิลปินนะครับโทษทีครับมีเรื่องของผลงานดีๆออกมานะครับเป็นนักร้องสาวเสียงดีจากค่ายสกายปาร์คนั่นเองนะครับ ผลงานเพลงไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่หนูเยอะนะฮะแล้วก็ล่าสุดกับผลงาน คบไม่ได้ ผู้ชายเจ้าชู้นะครับ สำหรับคุณธิชานี่เป็นคนนิสัยห้าวๆนิดนึงนะครับแบบลุยๆเลยทีเดียวแล้วก็เป็นอาสาสมัครกู้ภัยด้วยทำงานเพื่อสังคมนะครับเสียสละมากทีเดียว และยังมีอาชีพเสริมเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์แล้วก็สอนศิลปะให้กับเด็กๆด้วยนะครับถือว่ามีความสามารถรอบด้านเลยทีเดียวนะครับเรามาดูกันว่าในด้านของผลงานเพลงเนี่ยนะครับคุณธิชาสกายปาร์คนะฮะจะมีผลงานไปได้ดีไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนเรามาติดตามกันนะครับกับดวงด้านของการร้องเพลงนะครับในแวดวง ศิลปินเพลงนะครับ ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าคนนี้เนี่ย ใบนี้ไพ่ใบแรกเนี่ยมันหมายถึงความเป็นศิลปินนะอารมณ์ศิลปิน artist อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการร้องการถ่ายทอดอะไรต่างๆเนี่ยออกมาจากเบื้องลึกนะครับ inner มาเต็มนะครับมีอารมณ์มีอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่มีอารมณ์ในด้าน ศิลปินแล้วก็มีความละเอียดมีความอ่อนโยนมีความสามารถในการถ่ายทอดอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในด้านผลงานเพลงใบที่สองหมายถึงเรื่องของ เอ่อระยะยาวนะครับใบนี้มันจะหมายถึงระยะยาวเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ผลงาน เพลงแล้วเนี่ยบอกว่าออกมาอย่างยาวๆต่อเนื่องเรื่อยๆแน่นอนไม่ใช่ว่าออกมาวูบวาบแล้วก็หายไปอย่างนี้ไม่ใช่นะครับจะมีผลงานออกมาให้ชมได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีชื่อเป็นที่รู้จัก ติดท็อปอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับระดับนี้ ใบนี้นะครับหมายถึงการวิ่งงานนะครับหนุมานนี่หมายถึงคนที่มีความสามารถรอบด้านซึ่งตรงกับเจ้าตัวครับนอกจากงานร้องเพลงแล้วก็มีงานด้านอื่นด้วยแต่ในที่นี้เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของการร้องเพลงงานเชิงเพลงลูกทุ่งตรงนี้นะครับถือว่ามีความ active มีความขยันขันแข็งแล้วก็มีความกระตือรือร้นมีความก้าวหน้าครับไพ่ใบนี้คือ เป็นไพ่ที่สื่อความหมายไปเชิงนั้นนะครับหมายถึงมีการออกงานนะครับมีแบบความ active มีพลังที่จะสู้งานลุยงานก้าวไปข้างหน้านะครับตรงนี้ก็เป็นช่วงลุยงานนะครับเปิดตัวอะไรเต็มที่เลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็จะงานเยอะนิดนึง ใบสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จแล้วก็เงินทองตามมาพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามีโชคเข้ามาช่วยแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่มีความ active ด้วยนะครับกระตือรือร้นนะครับ เอาใจใส่นะครับแล้วก็มีความสามารถนะมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงนะครับงานในเชิง วงการเพลงเนี่ยต้องบอกว่าไปได้อีกยาวๆไกลๆเลยและช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องมาได้ให้ผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆเลยนะครับถือว่า คอยติดตามกันได้เลยสำหรับแฟนคลับนะฮะตรงนี้มีความสามารถมากเลยทีเดียวนะครับ